ต้อนรับน้องกังนะครับ
เชิญน้อง
น้องกัง
สวัสดีครับ บัญชีบัญชีบัญชีแต่ทำบัญชี
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยสักคนขอเข้าไปอยู่ในห้องสักห้องหนึ่งได้ไหมฮะ
อุ้ย โอ้เผ็ดว่ะเริ่มเผ็ดแล้วลองกินอันนี้ป่ะใส่มะนาวเพิ่ม
ไม่เอา ฮัลโหลดีเอ้ย
หมูสับอร่อยเคบับไก่ใส่ชีส
โหต้องเขย่งด้วยเหรอ
ฝากกดให้ด้วยนะคะเปรี้ยวโซจูดค่ะ
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการอร่อยบอกต่อนะฮะตอนนี้นะฮะก็อยู่กับบอลกับนัทนะฮะที่ตลาดรวมทรัพย์นั่นเอง
ช่วงนี้เราเจอกันบ่อยอยู่นะเจอกันแต่ว่าไม่
ว่างเหรอ ไม่เพราะเวลาเจอแบบตามงานเขาบอกว่าอุ้ยนัทเขาไม่อยู่หรอกเขาแบบไม่เคยอยู่ประเทศไทย
เฮ้ยช่วงนี้อยู่ไทยตลอดสามเดือนจะบอกว่าจากคลิปที่แล้วที่มีพิธีกรหน้าใหม่คนหนึ่งลงไป
ใช่กระแสตอบรับค่อนข้างดีที่แบบมีคนสมัครเข้ามาเยอะเออ
เออแล้วทีมก็เลือกมาอยู่อย่างที่บอกประมาณหนึ่งวันนี้เราก็มีน้องอีกคนหนึ่งเป็นชื่อบอใบไม้เหมือนกัน
ไม่ใช่
บอยไม้เหมือนกันชื่อบัง
แล้วมึงชื่ออะไรอ่ะบัสเนี่ยเหรอ
ก็อายุก็ได้อยู่นะ
Step, watch your step, watch your step. Oh na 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 step, watch your step, watch your step.
อ่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงมากขอต้อนรับน้องกังนะครับ
น้องบังมาเลยดีกว่า
น้องกังน้องกังหลายคนนะครับน่าจะ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวเป็นหลุมเดี๋ยวเป็นหลุม
ไม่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 ก่อนอื่นเลยก็ให้แนะนำตัวหน่อยหลาย ๆ คนอาจจะรู้จักคุณหน้าคุณตาแล้วอะไรอย่างนี้เพราะว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะมีชื่อเสียงด้วยอ่ะก็ไหนแนะนำตัวซะหน่อยไป
สวัสดีครับกังนะครับกังกันพงศ์กุณนาเรืองนนท์ครับ
ทำอะไรอยู่อะไรอย่างเงี้ยตอนนี้เออ
เอาเป็น feel แบบมาสัมภาษณ์งานจบที่ไหนจบจากบัญชีธรรมศาสตร์ครับตอนนี้ก็เป็นอินฟลูเอนเซอร์ทำ TikTok อะไรครับช่องเกี่ยวกับช่องกินครับผม
บัญชีเหรอ
บัญชีครับ
บัญชี
บัญชีบัญชีแต่ทำบัญชี
ไม่เป็น
ไม่เป็นเลยสักคนนะฮะใช่
สูงเท่าไหร่เนี่ย
ร้อยแปดสามครับ
เฮ้ยใกล้กันเลย
อ่า
วันนี้ก็คือว่าให้ตะลุยกินไปเลยเรื่อยๆอยากกินอะไรก็กินอยากเลือกอะไรก็เลือก
ได้เลย
ทำไมถึงเลือกตลาดรวมทรัพย์วันนี้
ของกินเยอะเคยมากินแล้วก็รู้สึกว่ามีหลายเมนูที่ประทับใจอย่างเช่นแบบขนมจีนปลาทูมันเรียกว่าอะไรวะ
ยำขนมจีน
ยำขนมจีนเออขอบคุณมากเก่งมากเออเยี่ยมเยี่ยม
มีประโยชน์แล้วมีประโยชน์แล้ว
ปกติชอบกินอะไรเป็นหลักไหมแบบ
ถ้าหลักๆเลยคิดว่าปลาร้าส้มตำปลาร้ายำปลาร้า
ไม่หรอหน้ากินปลาร้า
เป็นคนพวกเดียวกัน
ไม่ทุกคนกินหมดตรงนี้ผมดูตลอด
ใช่กิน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 แบบชอบมากปลาร้า
ชอบมากเนอะปลาร้า
ตรงนี้ก็จะมีโรงพยาบาลด้วยตรงนี้ก็เป็นตึกแกรมมี่คนออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมากินย่านนี้เยอะเออตลาดนี้ก็แบบดีมาเดี๋ยวเราขอแบบเดิน survey ก่อนรอบหนึ่งเหมือนเดิมทุกๆครั้งว่าแบบอยากกินอะไรเล็งไว้แล้วเดี๋ยวค่อยกลับมา
ได้เลย
ไปครับ
ไป
ไปเดี๋ยวร้านแรกนะครับไปกินเศรษฐีเรือทองดีกว่านี่เป็นลูกชิ้นทอดอ่าก็คือมีลูกชิ้นแบบน้ำตาลกับสีแดงสีแดงก็เป็นไส้กรอกนี่ร้านนี้นะฮะที่จริงเป็นร้านฮอตฮิตของย่านนี้เลยบ่ายโมงก็หมดละเดี๋ยวไปคุยกับพี่เขากัน
อืม แดงกับ อ่า ได้เลย ไปละ
ฮัลโหลดีเอ้ย
ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้น
อ๋อโอเคครับ เออขายไงครับพี่
รวมได้ครับยี่สิบ
เยอะ
รวมได้ยี่สิบเหรอสามอย่างไปเลยสี่สิบพี่
มา
พี่ครับผมอยากรู้ว่าทำไมถึงต้องมีไมค์ด้วยฮะ
ไม่ค่อยได้ยินครับ
จริงเหรอฮะ
อ๋อเพราะมีอันนี้ป่ะ
อ๋อเพราะมีอันนี้อ้าวแล้วถ้าผมเถิบมาอย่างนี้ได้ยินไหม
ได้ยิน
อ่า ไม่อาจจะลูกค้าเยอะหรือเปล่าใช่ไหมแถวยาวอ๋อแต่ตอนนี้คือโอเคอยู่ส่วนมากขายดีตอนช่วงไหนพี่
อ๋อ
ช่วงเที่ยงถึงบ่าย
เที่ยงถึงบ่ายอ่าโอเคมาไปเดี๋ยวให้กังกินก่อน
เที่ยงถึงบ่าย ได้เลยครับ
ไม่ต้องเรียกน้องหรอกที่จริงปีหนึ่งมันก็ต่างกันระดับเดือน
เรียกพี่ดีกว่าอยากเรียกพี่อยากเป็นเด็ก
พี่กัง
<laughs> ไม่เรียกพี่บันเน่ไงพี่บันเน่
อ๋อโอเคอ่ะกินกินกินก่อนเลย
<laughs> ปกติพี่บันเน่ชอบกินอันไหน
กินทุกอย่างอะ
ผมชอบอันนี้สุด
เฮ้ยที่จริงก็ชอบอันนี้
นะ
เขาเขาเรียกที่จริงเขาเรียกแค่นี้กันปะไส้กรอกขอโทษขอโทษไม่ได้แกล้งไม่ได้แกล้งลืมลืมกินกินก่อนกินก่อน
อืม
อืม อร่อยมันเรียกชอบ
เป็น คือชอบไส้กรอกแบบเนี้ยเพราะว่า
ไส้กรอกชมพูฮะ
มันมีความแป้งล้วนอ่ะ
เออใช่
ก็เลยชอบอย่างเงี้ยก็ชอบเพราะว่ามันจะดูแบบ กรอบๆคือถ้าเป็นเนื้อล้วนอ่ะไม่ค่อยชอบ
ไม่แต่ว่าอันเนี้ยมัน อร่อยจริง
อร่อยเนี่ยอร่อย
อืม กินเพลิน อืม อืม
เนาะ
ตัวลักบี้จะแตกต่างเพราะว่า มันจะดูมี ความนุ่มมากกว่ามากกว่ากรอบอืมอ่า
นิ่มๆ อืม
กินไปกินมาชอบอันนี้สุดเหมือนกันอืม
เนาะ
เขาเรียกไส้กรอกอะไรนะ
ไส้กรอกไก่ไส้กรอกชมพู
ติดชื่อ
ไส้กรอกแดงปะ
ไส้กรอกแดงก่อนหน้านี้มันสีชมพูปะ
หรอ
แดงก็ได้
อ๋ออันนั้นไส้กรอกนม
อ๋อเออเซียนจัดเลยฉันก็ชอบกินมากอะไรพวกเนี้ย
ใช่ <laughs> บอกแล้วอะไรเป็นแป้งๆขอให้บอก
ไป อยากกินร้านไหนต่อเมื่อกี้เดินเดินดู
ขนมได้ไหม หรือว่าขนมหวานเลยไหม
ได้ ได้หมด
หรือว่า
อยากกินอะไรก็กิน
ซ้ายดูร้อนเนาะ
ไม่เห็นร้อนเลย ไม่มีเหงื่อเลย <laughs> ขอบคุณครับ
เต็มเลย
นี่ก็มีแต่ว่าแอบอยู่
ซับเหงื่อ
君の虜になってしまえばきっと。
<laughs>
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้เป็นขนมที่กังอยากกินนะครับเป็นขนมต้มกับขนมกล้วยกับฟักทองป่ะครับ อันนี้คือ
อันนี้ความพิเศษของเรามันยังไงนะฮะ ทำใหม่สดทุกวัน
ทุกวัน
ครับผม
แบบต้มสดๆตรงนี้ก็เลยน่ากินมาก อร่อยใช่ไหมครับ กินประจำเหรอครับ โอเค โอเคครับงั้นผมเอาแบบพี่ๆคนเมื่อกี้เอาแหละครับผสมครับผม
เคยนับไหมฮะว่าวันหนึ่งแบบ ขายไปกี่ลูกเลย
สองพันประมาณสองพัน
กังเปิดก่อนเพราะกังอยากกินมากนะฮะทุกคนก็
ผมอยากชิมอันนี้
อืม
เป็นข้าวเหนียวดำ
เออชิมด้วยปกติมันจะเป็นแบบไส้ปกติ
ก็กินทั้งทีทั้งลูกเลยเหรอ
มากัดให้ดูอันนี้กินไปเถอะไม่เป็นไรนี่ข้างในก็เป็นไส้อย่างนี้ไส้ค่อนข้างแน่นนะฮะ
อร่อยมะพร้าวอร่อยมากมะพร้าวแบบกรึบมากแล้วแบบอร่อยอ่ะ
ดำมันจะมีกลิ่นหอมกว่าสีขาวมันเป็นข้าวเหนียวดำ
ข้าวเหนียวดำไส้เขาค่อนข้างที่จะหวานอยู่เพราะว่าตัวแป้งมันจืดอืมแล้วก็ตัวมะพร้าวจืดมันก็ตัดกันได้ดีเป็นไงกัง
ชอบสีขาว
อร่อย basic ไงมันต่างกันยังไงอ่ะ
ไม่มันมันไส้เหมือนกันแต่ว่าแบบสีขาวรู้สึกว่าแป้งมันแบบแป้งมันอร่อยกว่าสีดำมันจะมีความแบบแป้งหนากว่านิดนึงปะ
สิ่งที่ชอบเลยคือแบบเขาคลุกมะพร้าวให้เยอะดี
อืม
มะพร้าวหนูว่าขูดวันหนึ่งขายวันหนึ่งอ่ะสี่สิบลูกต่อวัน
อ๋อแต่ขูดมือไงมันก็เลยเหนื่อยมาก
ใช่ โอ
โอเคฝากด้วยนะครับร้านนี้เขามาแค่จันทร์พุธศุกร์นะครับผม
ขอบคุณนะครับอร่อยมากเลยครับ
ขอบคุณครับผมครับ
เดี๋ยวร้านต่อไปนะฮะเดี๋ยวบอลจัดเลยบอลเลือกแล้วนะครับเป็นยำร้านข้างๆนี่นะครับทุกคนมีเป็นแบบยำมาม่ายำมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยน่ากินมากชื่อว่าร้านคนละยำแซ่บลืม
ดีที่เมื่อกี้ไม่หันมาหาผมนะคนละยำอ่ะคนละยำ
ถ้าคนมานี่ต้องสั่งอะไรเป็นหลักฮะมาม่ายำมาม่าอย่างเงี้ยครับใส่ปลาร้าป่ะ
แล้วแต่ลูกค้าค่ะ
ปลาร้าต้มเองไหมซื้อมาเออซื้อมาต้มเอง
ซื้อมาเลย
แล้วมาม่าส่วนมากก็คือเลือกได้ใช่ไหมฮะว่าเป็นอันนี้น้ำข้นน้ำใสแต่ที่จริงอะผมชอบกินเส้นนี้มากกว่าเข้าได้เสมอผมจะกินตลอดไปฮะยำมาม่าปกติใส่อะไรบ้างครับเลือกได้หมดเลยเหรอฮะอืมหมูสับด้วย
วันละสิบสี่โล
โอ้ใช้วันละสิบสี่โลเลยเยอะมากโอเคหมูสับกับลูกชิ้นจิ๋วครับ
ได้ครับ
ใส่ปลาร้าด้วยครับ ไหนชิมดูซิว่ามันจะแจ่มขนาดไหน
แต่เส้นเขาดูนี่นะแบบดูหนึบอะ
เอาชิมเลยถ้าเส้นของไม่เละดีปกติกินเผ็ดไหมๆอืมแบบนี้ถือว่าเผ็ดไหม
กินได้กลางๆได้อยู่
อืม
อันนี้กินได้อร่อยเส้นเขาลวกดีมากหมูสับอร่อย
ใช้วันละสิบสี่โล
หมูสับเขาปรุงมาเค็มๆนิดนึงอ่ะ
อืม
อร่อย
แล้วรสชาติน้ำยำเขาดีมาก
ๆอ๋อปกติถ้ายำแบบนี้จะกลัวว่าเค็มเกิน
อ่า
เพราะว่าใส่ผงชูรสของแบบพวกเครื่องปรุงอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเข้าใจ
แต่อันเนี้ยพอดี
อืม
ไม่เค็ม
แต่พี่เขาน่ารักมากเลยนะเพราะว่าเราเลือกบะหมี่กึ่งคนละแบรนด์แต่เขาใส่ผงให้อีกแบรนด์หนึ่งอืมเขาโอเคบางร้านไม่ได้นะเพราะว่ามันซองต่อซองนึกออกฮะอืมนี่เขาใจดีมากสรุปอันนี้เขาเรียกลูกชิ้นหัวนมจริงๆเหรอ
สมัยก่อนเขาเรียกลูกชิ้นหัวนมหัวนมหมู
อ๋อขอโทษ
เปิดจะไปดูนึกว่าดูอะไร
แล้วกันก็ไปดูเขา
ร้านต่อไปดีกว่า
นี่คนเริ่มเยอะละร้านนี้ขายอะไร
เคบับ
เคบับโอเคไป โอ้โหต้องเขย่งด้วยเหรอ ตายคนที่เขย่งคือผม เป็นไก่ใส่ชีสป่ะ
ต้องใส่ชีส
เคบับไก่ใส่ชีสหัวหอมกับมะเขือเทศกินหมดอ่าเก่งว่ะบอลอ่ะไม่ค่อยชอบกินมะเขือเทศกับหัวหอม
อ๋อจริงๆไม่ใส่ก็ได้นะ
ก็ไม่เหมือนกัน
บางทีก็ไม่อยากกินผัก
โอเคไม่ต้องอันเดียวอ่ะ
แบ่งกันได้ไหม
ไม่ใส่หัวหอมกับไม่ใส่มะเขือเทศ
ได้
ดิวเยี่ยม นี่พอทำเสร็จปุ๊บเขาก็จะอุ่นร้อนไว้ตรงนี้ไม่เชื่อพี่ลองจับดูได้
ยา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 
มานี่มา
ยา
มาชนครับ นี่อันนี้เราสั่งมาก็คือชิ้นเดียวแต่ว่าให้เขาหั่นครึ่งนะทุกคน
ครับผม
สั่งอะไรมานะกัง
เคบับไก่ใส่ชีสไม่ใส่หัวหอมแล้วก็มะเขือเทศครับ
เออ
กินได้ยัง
กินเลย อืม
ดีไหม
อืมมีความแบบนมนมเข้มข้นมากขึ้นแต่ว่าถ้าเทียบอะแบบตอนนั้นไปรีวิวตลาดมสวมาจะมีร้านหนึ่งร้านดังเหมือนกันแล้วเขาใส่แบบเหมือน feel แบบเกี๊ยวกรอบอะ แป้งเออแป้งขนมปังกรอบอะลงไปด้วยแล้วเวลากัดแล้วมันมีความ crunchy มากกว่าที่จริงแบบนี้มันก็แบบหนึ่งอิ่มอยู่นะ แบบคนที่รีบไปทำงานต่อ ที่กินเยอะเหมือนกันเนี่ย จ้วงอย่างเดียวรู้หิวอ่ะ
เสียดายอาหารน่ะไม่ต้องทิ้งอาหารนะ
ออกกำลังกายปะ
ตรงนี้ออกไม่ได้ตรงนี้นิ้วเจ็บแล้วตอนนี้เหมือนชูนิ้วกลางให้ตลอดเวลา
ไปไปหาน้ำกินกันดีกว่า ชาหวานใช่ไหมฮะมีขายอะไรบ้างครับปกติ
ก็จะมีเมนูกาแฟโบราณโกโก้โอเลี้ยงชาเย็นชาเขียวชาดำชามะนาว
ผมเอาโอเลี้ยงครับ
ชามะนาวครับ ชงมาจากบ้านไว้แล้วอะไรเงี้ยมาขายแล้วก็ใส่ ชาเย็นเป็น signature ของที่ร้าน
แล้วโอเลี้ยงอะครับ
โอเลี้ยง
เอาแล้วผมสั่งผมสั่งชามะนาวไป งั้นผมเอาชาเย็นอีกหนึ่ง
นี่ไงให้พี่นัทกิน
กำลังจะสั่งชาเย็นพอดีเห็นบอกไม่มีใครสั่งนมก็เลยแบบว่าอยากกินมาก
นี่ให้ให้เพื่อนผมกิน
ใช่
ใช่
อันนี้ชามะนาว
ที่ไหนขายดีสุดนะ
ชาเย็น
อ่ะ
ก็คือเอาชาดำไปใส่นม
แต่มันรสหวานไม่ได้ใช่ไหมครับ
ใช่แล้วรสหวานมันจะเป็นใส่นมเพิ่มจะเป็นมันๆหน่อย
อันนี้อะไรนะชามะนาว อ๋อคือพี่ตักแต่ว่าโอเลี้ยงหมด
โอเลี้ยงหมดแล้ว
โอเลี้ยงจากขวดใส่เข้าไปเมื่อกี้
ใช่ ถ้าซื้อกลับบ้านก็คือราคาเท่ากันไหมครับหรือว่ายังไงลดลงห้าบาท
หมดนี่แล้วคือหมดเลยเหรอพี่
โอ้เอามาวันละหม้อเหรอ
อ่ามีเติมนิดหน่อย
เติมนิดหน่อย
ขายตั้งแต่กี่โมงคะขายตั้งแต่ประมาณหกโมงค่ะถึงประมาณบ่ายสองใช่
หมดทุกวันเนาะ
ก็มีค่ะหมดทุกวันค่ะ
หมดทุกวัน
กินเลยปะ
รีวิวเลย
แต่กินจะหมดแล้ว
เอาเหรอเป็นไงรสชาติ
หวานหวานมันมัน
อร่อยไหม
ออกไปทางหวาน
หวาน
เออออกมาทางหวาน
อ๋อ
เราสายหวานน้อยอะหวานยี่สิบห้าก็เลยแบบว่ารู้สึกว่ามันหวานไปหน่อย
ซื้อต่อไหมห้าสิบพอนัดกินแล้ว
อ่าเอาเอา
เอาเป็นไง
ก็คือหวานนำ
เออ
หวานนำหวานนำโอเลี้ยงก็หวานนำแต่ว่าเป็นถูกต้องเป็นแบบโอเลี้ยงสไตล์รถเข็นนะ
โอเค ชาเขามีความลึก base ชาเขาดี กินแล้วรู้สึกว่า
อร่อยปะ
ไม่ใช่ชามะนาวชาดำทั่วไป แล้วก็มะนาวคิดว่าน่าจะใช้มะนาวสด เพราะว่ากินแล้วรู้สึกว่าสดชื่นแล้ว fresh แล้วไม่มีความแบบปลาแรมเลยอืม
แต่จริงๆมันก็คือแบบดูดได้เรื่อยๆนี่อะไรนะ
อืมอันนี้อร่อย ชามะนาว
มะนาว
ดีจัดเลย อยากกินยายแป๊ดยายแป๊ดน่ารักอยู่นะ
ร้านนี้ดูขายดีอ่ะดูเขาเป็นสดเลยอ่ะ
ใช่ กินดิรออะไรอ่ะจัดดิยายแป๊ดสวัสดีครับยายแป๊ดไก่หมดแล้วเหรอฮะอ๋อมีอยู่ อันนี้ขายไม้เท่าไหร่ครับยายแป๊ดไม้ละสิบเหรอครับอ๋อไม้ละสิบบาทแล้วมีที่ที่ร้านมีอะไรบ้างครับ นอกจากไก่ครับ
มีไก่ มีไส้อั่วไส้กรอกแหนม ตับไก่ หัวใจไก่หัวใจยาย
หัวใจยายอุ้ยน่ารักเอ้ยขอเข้าไปอยู่ในห้องสักห้องหนึ่งได้ไหมฮะอุ้ยใช่ทั้งหมดสี่ไม้แล้วก็เอาตับมีร้อนๆไหมครับ ตับเพิ่งขึ้นเลยครับเอาว่ากินบ้างไม่กินโอเคอ่าตัดไปเท่านี้เลยครับ ไม่ต้องแถมครับไม่ต้องแถมอุดหนุนครับข้าวเหนียวสองเลยครับ
สองลูกห้าสิบบาท
แล้วส่วนมากอะไรขายดีครับคุณยาย
หมูกับไก่ลูก
หมูกับไก่ใช่ไหมครับทุกอย่างเท่ากันหมดเลยเหรอครับ
หมูทุกกระหมูแปดบาทลูกหมูโบราณหมูยายไม่ได้ไม่ได้หมักนมสด
อ๋อแล้วคุณยายมาขายทุกวันไหมครับ
ได้ได้อยู่สองวันห่อเขาได้วันจันทร์กับวันศุกร์
อ๋อแล้วอังคารถึงพฤหัสยายอยู่ไหนฮะ
อยู่ในโรงพยาบาลกรุงเทพโรงพยาบาลตำรวจ
ตำรวจ
มีที่มีราชวิถีแล้วก็มีเลิศศิลป์
โอเคก็คือยายส่วนมากอังคารถึงพฤหัสจะไปตามโรงพยาบาลแต่ละโรงพยาบาลแต่ว่าถ้าใครอยากมากินหมูปิ้งหรือไก่ปิ้งหรือตับปิ้งต่างๆนะครับของยายแป๊ดนะฮะก็มาได้วันจันทร์กับวันศุกร์ที่ตลาด
ตลาดตลาดรวมทรัพย์ค่ะ
เปล่าเมื่อกี้ผมจำชื่อตลาด
ว่าแล้ว
ยายอายุเท่าไหร่แล้วครับตอนนี้
เจ็ดสิบเก้าอยู่ยากได้สองเดือน
แสดงว่าเพิ่งเพิ่งเกิดเพิ่งวันเกิด Happy birthday to you
ขอบคุณครับคุณยายครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับเราเดี๋ยวเราเริ่มจากไก่ไปด้วยกันก่อนแล้วกันนะไก่แดงของคุณยายแป๊ดน่ากินมากนะฮะทุกคน
ได้ อืมอร่อย
มีอีกปะ
ไก่แดงแล้วไม่มีพลาดอยู่นะ
ดีเห็นตั้งแต่แรกแล้วเมื่อกี้
เนื้อคนนุ่ม
ใช่แล้วมันหวานหวานแบบหมักมาดีมากอืมคือหนังมันมีความแบบดึงดึงด้วยไงอืมแล้วเนื้อก็ค่อนข้างที่จะนุ่มรสชาติแบบซอสหมักคือดีถูกต้องทุกอย่าง
ตับ
เรากินไก่ต่อไปอ้าวใครขโมยตับอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่เกือบขาดนิ้ว ตับร้านยายแป๊ดจะเป็นสไตล์แบบนุ่มๆส่วนตัวไม่ค่อยชอบแบบนี้ชอบแบบแข็งๆแห้งๆอันนี้จะนุ่มและฉ่ำ
อ้าวจะไปเริ่มใหม่เหรอ
ไม่ได้คิวแล้วเชเอ็ม
เดี๋ยวไปเริ่มใหม่เหรอ
อะไรอ่ะต่ออะไรอ่ะ
ไม่ระหว่างเขากินไงเราให้เชเอ็มไปต่อคิวร้านข้างหลังให้เห็นคิวยาวประมาณแบบสิบห้าคิวอะไรอย่างเงี้ยน้องเขาใกล้ได้แล้ว
ที่จริงตอนนี้แบบคิวค่อนข้างเยอะนะหลายๆร้านแบบเนี่ยขนาดแบบเนี่ยข้าวแกงเที่ยงครึ่งแล้วเออคนแบบมา
อันนี้ก็น่ากินนะเนี่ย
เนี่ยนะ
ข้าวยำแหนมทอด
ฝากน้องกังไว้แป๊บนึงขอไปดูลาดลาวแป๊บนึง
A few minutes later.
เออเปลี่ยนใจนะเพราะว่าเมื่อกี้แบบเล็งเห็นว่าตอนแรกอ่ะ
เล็งเห็นเลยเหรอ
เล็งเห็นคือตอนแรกอ่ะนึกว่าร้านแรกตอนเนี้ยตรงเนี้ยที่มองไปนึกว่าขายข้าวแกง
อืม
ที่จริงแล้วขาย
ข้าวยำแหนมทอดแล้วคือข้าวยำคือก้อนเท่านี้
ใช่ไปดูตรงนู้นเลยดีกว่าปกติมีบัตรคิวด้วยเหรอพี่
ใช่ครับผม
คือมือเป็นระวิงเลยขายดีจัดเลย
คือไปขายทุกที่ลูกค้าติดทุกที่เลยครับตามลูกค้าถามหา
นี่ขายทุกวันไหมที่เนี่ย
วันวันพุธกับวันศุกร์
พุธกับศุกร์วันจันทร์นะครับ
วันจันทร์ผมจะขายอยู่ที่ตลาดปาวาน
ขายชุดเท่าไหร่เนี่ยพี่
แต่แต่ก่อนผมขายชุดละหกสิบแต่ตอนนี้ผมขึ้นราคาเป็นเจ็ดสิบแล้วครับผมตรงนี้คือ signature เลยครับคือมันข้าวมันจะไม่แข็งกินง่าย
ได้ครับ
เอาอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าคุยเดี๋ยวผมทำให้ชิมเลย
โอเค
ทำให้เออต้องอันนี้ก่อน
ซื้ออยู่แล้วนะ
ไม่ไม่ต้องหรอกครับผมเดี๋ยววันหน้าค่อยมาอุดหนุนผมวันนี้ผมตั้งใจที่จะให้จริงๆมะนาวก็บีบใส่สดๆเลยครับผม
มามาครับ
ได้ขอบคุณนะครับพี่ปกติคือกังชอบกินอยู่แล้วอันนี้
ชอบ
ใช่หรอ
อันนี้ชอบมาก
แต่อันนี้ไม่เคยเห็นข้าวทอดใหญ่ขนาดนี้มาก่อน
ใช่
แล้วเมื่อกี้บอกว่าอะไรนะเขาใส่เป็นนี่นี่หรอ
เขาห่อไข่
รออันนี้นะ
ไข่ทอดเนี่ย
รอ
เห็นแล้วเมื่อกี้รู้เลย
แสดงว่าเซียน
นิดนึง
เพราะว่าแบบ เพราะว่าแบบไม่ไม่เคยเจอแบบใหญ่ขนาดนี้แล้วเขาข้าวเป็นข้าวแบบข้าวเลยทุกคนดูดิเนี่ยมาลองชิมแล้วเปรี้ยวปากมานานละหนังหมูดีมากดึบมากแต่แหนมเขาแบบไม่ได้เปรี้ยวโดดเกินไปเปรี้ยวกำลังดี
อยากได้มะนาวอีกหน่อย
ใช่นั่นแสดงว่าเป็นคนกินรสจัดอยู่นะอืมตัวข้าวเขาอร่อยจริงเหมือนเป็น signature เขาเลยอ่ะอืม
บอกพี่เขาหน่อย
พี่ครับอยากได้มะนาวอีกหน่อยได้ไหม
อืม
ขอบคุณครับ
เราบีบตรงนี้บีบตรงนี้
เรียบร้อยได้มาแล้วโอ้เผ็ดว่ะเริ่มเผ็ดแล้ว
นี่จัดจัดพริกแห้งมาด้วย
ใส่มะนาวแล้วชอบไหม
ใส่มะนาวแล้วอร่อยเลย
อร่อยมากแนะนำแนะนำให้มาอุดหนุนพี่เขานะ
ลองกินอันนี้ป่ะแต่มะนาวเพิ่ม
ไม่เอา เปรี้ยวแล้ว
กินเปรี้ยวเลย
มันเปรี้ยวแล้วอ่ะ
ช็อตแรงมาก
อิ่มยังกังเป็นไงอันนี้กินไปกี่ร้านแล้วจำไม่ได้แล้วอ่ะ
สิบ
ถึงเหรอไม่ถึงมั้งถึงเหรอสิบร้าน ไม่ถึง เดี๋ยวไปปิดด้วยแบบจบจบสวยๆของหวานไอติมอะไรอย่างเงี้ยไหม
ได้เลย
อร่อยอร่อยเอาเอาหนึ่งแก้วครับเมื่อกี้เดินเดินมาพี่เขาแบบอัธยาศัยดีมาก
ใช่หนูจำได้เลยเห็นแล้วจำได้เลย
ชื่ออะไร
ชื่ออะไรชื่ออะไร
โอ้
สองแก้วเลยสองแก้ว
ใครให้ถูกอีกคนเขาจะได้เอาสามแก้ว พี่ปอน
คิดเลยเรียบร้อยอันนี้คือเป็นอะไรนะน้ำส้มจี๊ดเหรอครับ
ใช่ค่ะแต่ว่าคนที่จันทบุรีเขาเรียกว่าส้มมะปี
คนจันทร์เหรอ
ส้มอะไรนะฮะ
อาจจะเป็นคนจันทร์แต่ไม่ใช่จันทบุรี
จันทร์จันทร์อังคารพุธพฤหัส
ไม่ยอมด่าตัวเองจันไรค่ะพี่ ต่อเลย
เยียบ
ชื่อร้านอะไรครับพี่ชื่อร้าน
ชื่อร้านเปรี้ยวโซจูค่ะ
เปรี้ยว
ไม่ใช่เปรี้ยวนะเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวก็คือเปรี้ยวค่ะ
เปรี้ยว
ใช่วัยรุ่นเท่านั้น
เปรี้ยวเปรี้ยว
ใช่ใช่ใช่เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวใส่ถุงป่ะคะพี่
ไม่ต้องมากันครับ
ไม่ดี
เดี๋ยว เฮ้ยมันมีเยลลี่เยลลี่ข้างหน้า
ใช่เป็นวุ้นใบเตยคุณแม่ทำเอง
เฮ้ยดีมาก
จริงเหรอฮะ
ลองลอง
ต้องลองแบบนี้
อ่า
เป็นน้ำส้มแบบสดชื่นสดชื่นกดดันนะเนี่ย เป็นแบบเปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวสดชื่นอร่อยครับแบบสดชื่นสดชื่นแล้วก็อากาศร้อนๆกินได้
ถ้ามันดีจริงมันแบบ
มีเนื้อเกี๊ยวกรุบๆนะ
ตัวมันไม่หวานแบบว่า ออกมาทำเปรี้ยวๆสดชื่นอ่ะเวลาแบบร้อนๆก็คือได้นี้ก็คือจบครับระหว่างนี้ใครยังไม่กด subscribe ฝากกดให้ด้วยนะครับ
ฝากกดให้ด้วยนะคะเปรี้ยวโซจูค่ะ
อยู่เป็นมากอยู่เป็นมาก
ดูอยู่นะครับยังไม่กด subscribe ให้กับ Eatguide ก็กดให้ด้วยนะครับตอนนี้เราจะ ห้าแสน sub แล้ว
มาจบที่ร้านสุดท้ายนะครับชื่อว่า
ครับผม
Color Fruit นะครับนี่เป็นขายโยเกิร์ตไอศครีม
ใช่แล้ว
มีให้เลือกหลากหลายมากมี non topping จนแบบมีท็อปปิ้งต่างๆก็คือเป็นสตรอเบอรี่ crumble ช็อกโกแลตบราวนี่คอนเฟลกคาราเมล
สตรอเบอรี่ shortcake กราโนล่า honey choco
ก็คือสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราสั่งอันนี้เราจะ add อะไรเพิ่ม
ใช่
ปกติชอบกินแบบเปรี้ยวหวานหรือเป็นแบบนม
ช็อกโกแลต
อ่าคนละ feel แล้ว
ชอบช็อกโกแลต
ใช่
กังเอา choco brownie
โอเคสั่งเลย
พี่
คิดไม่ออกแป๊บหนึ่ง
นี่ไม่ต้องคิดแล้ว
พี่บอลน่าจะอันนี้ป่ะ
เออจัดไปรู้ใจ
ก็เป็นคิด
อืม สดชื่นมาก
นี่คิดว่าอันนี้จะเข้ากว่านี้
เพราะว่า
เพราะว่าโยเกิร์ตมันเปรี้ยวๆแล้วสตรอเบอรี่มันเลยเปรี้ยว
ๆขโมยได้นะตรง crumble ดี เรา
ไก่ตาไก่ตาแม่งบอกเลยอ่ะ
ไม่ สายตาคือแค่กิน crumble กังยังไม่รู้หรอกพี่บอลกังขอชิมตรงที่มีสตรอเบอรี่ได้ไหมถูกปะ
อืม
เก่ง
ไม่ชัดเจนขออีกคำ
เป็นไงมันเข้ากว่าใช่ไหมเออเพราะว่ามันเป็นแบบ
มันเป็นเปรี้ยวๆอ่ะ
เออตัวสตรอเบอรี่มันให้ความหวานแล้วก็โยเกิร์ตมันเปรี้ยวแล้วก็มีความ crumble มันทำให้แบบหลาย texture อย่างที่บอกแล้วก็แบบเออมีมีความหลายรสชาติด้วยมีเปรี้ยวหวานกรอบๆอันนี้มันจะได้แบบหวานหวานเปรี้ยวๆนมๆป่ะช็อกโกแลตไม่ค่อยเข้าใช่ไหม
สำหรับนี่ไม่ค่อยเข้าแต่ว่าบราวนี่อร่อยมากบราวนี่แบบเป็นเนื้อแบบเนื้อฝัดหนึบๆอร่อย
แต่แต่ตรงนี้คืออร่อยสุด
ตรงนี้น่าอร่อย
เราปิดจบด้วยการกินไอศครีมโยเกิร์ตแบบหวานๆคิ้วๆเป็นไงบ้างน้องกังต้องน้องไหมไม่ต้องหรอกเป็นไงบ้างกังรู้สึกว่าแบบ
อยากเป็นน้อง
เป็นไงบ้างกังความรู้สึกในการออกคลิป
สนุกมาก
ครั้งแรก
สนุกมากเลย
น้องนัทเงียบก่อนน้องนัท
<laughs> สนุกสนุกคือตอนแรกคิดว่าแบบอาจจะมีแบบสคริปต์หรือว่าต้องแบบไปร้านไหนแล้วต้องกินแบบ ยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าพอมาก็สบายสบาย
ไม่มีสคริปต์เลย
ไม่มีสบายสบายก็ดีสนุกดี
อิ่มอร่อย
รู้สึกรู้สึกอะไรก็พูด
อยากรู้ว่าวันนี้ที่มาชอบร้านไหนสุดให้เลือกคนละหนึ่งร้าน
ข้าวยำแหนมทอด อร่อย
ชอบกินส่วนตัวชอบกินอะไร
แซ่บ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 
ชอบอันเนี้ย
เปรี้ยวเปรี้ยวโซจู
ใช่เหรอ
ใช่รู้สึกว่ากินแล้วสดชื่นดีแล้วก็ปกติเคยกินแต่แบบเป็นน้ำอันนี้เขาทำเป็นสลัดชี่แต่ว่าเนื้อไม่ได้เนียนนุ่มแต่เป็นเนื้อหยาบๆคนเราก็ชอบไม่เหมือนกันแหละ
จริงจริง
เออใช่ก็ใครที่แบบมีโอกาสนะหรือว่าทำงานอยู่แถวนี้แล้วก็รู้สึกว่าอยากให้เราอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆ สองพันยี่สิบสี่ หรือว่าตลาดรวมทรัพย์นะครับก็ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็คอมเมนต์บอกได้
สิ่งที่ขาดคือไม่มีไอ้ที่มันแบบว่าเป็น food court ป่ะใช่ไหมแต่รอบหน้าต้องมา food court อย่างเดียวมาตะลุยกินร้านใน food court อันนี้เป็นร้านที่แบบว่าเป็นบูธบูธอะไรอย่างเงี้ย
สำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้นะฮะก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งให้ช่อง Eatguide ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนบ๊ายบายถ้าชอบน้องกังอยากให้น้องกังมาออกอีกนะฮะก็คอมเมนต์บอกกันนะครับ
end credit
โอ้
อะไรร้านอะไรไก่อบโอ่งนี่อร่อยมาก